ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย อย่าลืมกดคนละหนึ่งไลค์กันด้วยล่ะ
ส่วนข้า คือ
ไอออนแมน
All suited up and nowhere to go. Just kidding, adventure awaits.
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันวันซีทูแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า War Machine ดูจากรูปก็น่าจะรู้แล้วครับว่าเป็น map เกี่ยวกับไอรอนแมนซึ่งผมก็ยังไม่เคยเข้าไปลองเล่นเลยนะ ก็กะจะเข้าไปพร้อมๆกับทุกคนตอนนี้นี่แหละ ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยโห บินไปต่อหน้าเลย โคตรเท่ ขอมาดูโซนนี้ก่อนเลยนะครับน่าสนใจมาก ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นที่สุ่มชุดเหรอ เฮ้ย ตรงนี้เป็นที่สุ่มชุดครับ มีตั้งแต่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย สามหมื่น แล้วสุดท้ายเป็น หนึ่งแสน บาท โอ้โห ชุดโคตรเท่ดูดิ เป็นชุดไอรอนแมนโลกิเหรอ มีด้วยเหรอวะในเรื่องอะ สงสัยว่าเราจะต้องไปหาฟาร์มเงินมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาสุ่มชุดพวกนี้ แล้วกูจะต้องไปหาเงินจากที่ไหนแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอดูเมนูทางซ้ายมือหน่อยละกัน ว่ามันมีอะไรบ้างอ้ออันนี้เป็นภารกิจประจำวันนะ มีให้บินแล้วก็กำจัดผู้เล่นสามคนเหรอ แล้วก็ไปเคาะต้นไม้ เคาะทำไมวะ ไหนขอดูเมนูสูตรหน่อย โอ้โห สูตรอะไรอะโคตรเท่ skin พิเศษ อืม แต่ผมคิดว่าอะไรที่มันพิเศษพิเศษเนี่ย มันคงไม่น่าฟรีอย่างแน่นอน นั่นไง ชัดเลย ชุด วี ไอ พี ห้าร้อย Robux อืม ไหนลองขอดูอีกชุดสิ ชุดนี้มีชื่อว่า Collector นะครับ หรือว่าชุดนักสะสม อันนี้ สองร้อยห้าสิบ bucks เออ ถูกมาหน่อย ครึ่งต่อครึ่งเลย ส่วนชุดอันสุดท้ายนี้ ทอ ไอรอนแมนทอ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ Robux โอ้ my god และก็เช่นเคยครับ สายฟรีอย่างเราไม่มีเงินเติมอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูชุดเริ่มต้นที่มันให้มาดีกว่า โดยก็จะมีชุดสีแดงกับชุดสีเงินเหล็กนะ โอ้โห ซึ่งเริ่มแรกของไอรอนแมนภาคหนึ่งเลยเนี่ย ชุดแรกของมันต้องเป็นสีเหล็กใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเราเลือกไอรอนแมนสีเหล็กก่อนเลย เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ว้าว
Up, nowhere to go.
ใส่ ชุดอย่างนี้เลยเหรอ
Just kidding, adventure awaits.
อย่างเฟี้ยว ว้าว โคตรเท่ เลขหนึ่งคืออะไร โอ้ ยิงลำแสงจากมืออย่างนี้ได้ด้วย ถ้ากดเลขหนึ่งเป็นยิงลำแสงจากมือ ลองเลขหนึ่งไปแล้วไหนลองเลขสองบ้างดิ คืออะไรอะ ว้าว จรวด missile ระเบิดเลย โคตรเท่ สัมผัสได้ถึงความมันที่กำลังจะเกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้แฮะ เฮ้ยเอาเฮ้ยถอดงี้เลยเหรอ เฮ้ย ชุดมูลค่าหลายร้อยกว่าล้านมึงถอดทิ้งถอดขว้างงี้เลยเหรอ ถ้าหากคุณสตาร์เข้ามาเห็นเนี่ยเขาคงไม่ชอบใจอย่างแน่นอน แต่ผมว่าเขาคงไม่เห็นหรอก เพราะเขาตายไปแล้วยังไงล่ะเอาล่ะมันถึงเวลาแล้วสินะที่ฮีโร่หน้าใหม่ ไม่สิ หน้าหล่ออย่างเราต้องออกไปจัดการเหล่าวายร้ายทุกคนเคยเห็นฉากที่โทนี่สตาร์กตกตึกและมีชุดตามมาสวมที่ร่างของเขาไหมใช่ครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูมาพร้อมหรือยังโดดลงไปเลย ทันไหมทันไหมเฮ้ย วิโอ้โหเป็นไงล่ะ โคตรเท่ เหมือนในหนังเป๊ะเลยอย่างเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตฝึกบินแป๊บหนึ่งนะเฮ้ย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  โอ้ เหมือนว่าคลิกซ้ายจะเป็นการทำ sonic boom นะ ว้าวว้าว ผมบอกเลยว่า map นี้ใช้คำว่าเท่ได้เปลืองมากว่าแต่ตรงข้างหน้าเรานั่นคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวลองบินไปดูฮะ อ๋อเหมือนเป็นฐานของผู้ก่อการร้ายปะ ซึ่งฮีโร่อย่างเราต้องเข้าไปจัดการใช่ไหมนี่นี่นี่เอาไปกินเอาไปกินนี่ยิงไปยิงไป มีตัวเดียวเหรอ เอ้าตาย ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทฮะ ทีนี้เราก็รู้วิธีหาเงินแล้ว แต่เดี๋ยวนะ ปกติแล้วในหนังเนี่ยไอรอนแมนมันต้องรวยไม่ใช่เหรอเออ เราจะมาไล่ฆ่าศัตรูเพื่อหาเงินทำไมวะ สงสัยช่วงนี้จะช็อต รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีประเด็นโหแล้วอยู่กันเยอะด้วย นี่เปิดฉากยิงจรวดเข้าไปหาก่อนเลยโอ้โหแล้วไม่โดนด้วยไม่เป็นไรครับเรายิงลำแสงใส่ต่อได้นี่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 อ้าวทำไมยิงไม่ออกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางซ้ายมือเหมือนจะมีหลอด stamina ด้วยฮะ ถ้าหลอด stamina หมดเนี่ยเราปล่อยลำแสงไม่ได้นะต้องรอมันเต็มนี่นี่นี่ต้องรอ reload หน่อยโอเค ยิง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 คิดว่าอยู่บนหลังคาแล้วจะรอดเหรอฮะอืมตายเฮ้ย ขออนุญาตใช้จรวดนี่ อุ้ยโอ้โหไม่ตายเหรอ สงสัยจะโดนแบบเฉียดๆเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหมันมันยิงมามันยิงมานัวมากขอแอบก่อน <laughs> ขอแอบหลังกำแพงก่อน นี่รอมันเข้ามาใกล้อาจจะเอตัวเองนี่ตายไป แบบนี้มันมันมากเลยครับท่านผู้ชมคือมันแบบ ไม่เบื่อมันเพลินมากอืมนี่นี่นี่ยิงมาเลยไอ้น้องยิงไม่เข้าหรอกอืมอุ้ย เอ้า เดี๋ยว what โดนอะไรอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมโดนอะไร ทีเดียวตายเลยเดี๋ยวขอกลับมาที่เดิมก่อนฮะคือผมต้องรู้ให้ได้เมื่อกี้ผมตายได้ไง คือยังไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยอ่ะอยู่ๆก็ตาย เฮ้ยนี่ชุดโลกิอ้าว โอเคผมรู้ละว่าเมื่อกี้ผมตายได้ไง คือเราโดนโลกิฆ่าโอเคผมเข้าใจละก็คือมันสามารถฆ่า player ได้เหมือนกันฮะเราสามารถ พี วี พี กับคนอื่นได้ด้วยซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าต้องไปกดตรงไหนถึงจะสามารถยิง player คนอื่นได้ แต่ที่สำคัญเนี่ยมันทำให้เรารู้ครับว่าชุดโลกิมัน โอ พี ขนาดไหนแม่งยิงเราทีเดียวตายอ่ะคิดดูดิ นะตรงนี้ทำอะไรกันเอ่ย ตรงนี้ก็มีประเด็นเหมือนกันฮะ เดี๋ยวค่อยๆเคลียร์เราต้องค่อยๆเคลียร์เดี๋ยวขอล้อไปทางขวานี่หน่อย นี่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 ปล่อยลำแสงปล่อยลำแสงเองคิดว่ากระสุนพวกนั้นจะมาเจาะเกราะไอรอนแมนได้งั้นเหรอ ไม่มีทางนี่นี่อุ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะโอ้โหชัดเลย ไอโลกิตัวเดิมชุดแม่งโคตรขี้โกงอ่ะเฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย เราเหมือนว่าจะต้องเราต้องยิงฮะโอเค ยิงแล้วได้เลยวะ นี่นี่นี่ระเบิดไปเลย ไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ้า เอาเพื่อนมันยิงแล้วได้อะไรเนี่ย <laughs> อยู่ไหนอะ นึกว่าจะได้เงินไม่ได้หรอ อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> กล่องกล่องมันอยู่ข้างบนเลยฮะ โอเคโหได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราสามารถซื้อ skill เพิ่มได้อีกหนึ่งนี่ เลเซอร์ beam ฮ่าซื้อมาเลยแล้วก็ติดตั้ง ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอืมภารกิจเสร็จอันนึงพอดีได้เงินรางวัลมาอีก สองพันเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยว่า laser beam มันจะเป็นยังไง นี่โอ้โห จีจี มันเป็นเลเซอร์ยิงแบบจีได้ด้วยนะฮะ บอกแล้วว่ามันใช้คำว่าเท่ได้เปลืองมากเลยแบบนี้ อ่าใกล้ๆนี้กำลังนัวกันอยู่เลย ขออนุญาตเข้าไปแจมด้วยนะฮะอืมนอกจากไอรอนแมนเราจะยิงได้เรายังสามารถต่อยด้วยนะทุกคนนี่ ว้าวไม่จำเป็นต้องยิงตลอดนะฮะแล้วผมรู้สึกว่าการได้ต่อยเนี่ยมันรู้สึกมันกว่าเยอะเลยนี่ เป็นไงล่ะ เจอหมัดเหล็กไอรอนแมนเข้าไปถึงกับกระเด็น อืมสนุกจริงๆตรงนี้โคตรนัวฮะ นี่นี่นี่อืมต่อยเจอหมัดเหล็กต่อยหน้าหุบซ้ายหุบขวาหุบซ้ายหุบขวานี่นี่นะตอนนี้ไอรอนแมนของเรากลายเป็นวัยรุ่น boxing แล้วตั้งแต่ต่อยเป็นก็ไม่ค่อยยิงเลยโอเคตอนนี้เดี๋ยวผมขอบินกลับตึกสตาร์ของเราก่อนนี่บินมาลงตรงนี้เลยก็จะ อุ้ยอ้าวสวัสดีพลทหารมันบอกว่าน้ำมันเครื่องบินเจ็ตไม่ละลายคานเหล็กคืออะไรวะ ฮึบนี่ลงจอดแบบเท่ๆฮีโร่ต้องลงกันแบบนี้โอเคครับตอนนี้เงินของเรามีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเอาไปสุ่มสูตรใหม่เลยละกัน โดยผมจะเลือกสุ่มเซต เจ็ดพันห้าร้อย ก่อนเลยไล่เป็นขั้นๆไปเพราะตอนนี้เงินของเรายังน้อยอยู่โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยฮะนี่กดซื้อไปเลย เจ็ดพันห้าร้อย อยากได้สีม่วงอ่ะโอ้โหไม่ได้ว่ะได้อะไรอ่ะ คาร์บอนเหรอ เดี๋ยว ชุดไอรอนแมนคาร์บอน เฮ้ย เป็นสีดำ ขออนุญาตเดินออกมาใส่ข้างนอกนะฮะ จะได้เห็นชัดๆ ดูซิว่ามันจะเท่ขนาดไหนกันเชียว อืมสำหรับผมแล้วผมมองว่ามันยังธรรมดาไปอยู่นะ ยังเท่ไม่เท่าชุดสีแดงเลยอะเฮ้ยทุกคนมันมีปุ่มเปิดหน้ากากด้วย ดูดิ ผมเพิ่งเห็นอะ โคตรเท่ อ๋อ แล้วก็จะถอดชุดก็กดตรงนั้นเลย เดี๋ยว แล้วใครมันยิงไฟอะไรวะเนี่ย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเราจะสามารถจัดการผู้เล่นคนอื่นได้ยังไง เราต้องมากดเปิดเมนูมุมซ้ายนี่ก่อน โอเค คราวนี้เราก็จะสามารถยิงผู้เล่นคนอื่นได้แล้วฮะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า อ่า ตอนนี้เหมือนว่าเราจะเจอเหยื่อคนแรกแล้ว จะวิ่งหนีพี่ไปไหนน้อง มาให้พี่เชือดซะดีๆ ไม่ไม่ไม่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ดูทรงแล้วไม่น่ารู้ตัวเลยเนี่ยว่าเรากำลังยิงอยู่ เฮ้ยชิ้นส่วนมันหลุดเลย ผมว่าถ้ามันรู้ตัวเนี่ยก็คงหันมาสู้กับเราละ ขอใช้จังหวะชุลมุนวุ่นวายนี้จัดการเองเลยละกัน ไม่ตายไปเลยน้อง เฮ้ยโอ้โหข้างหน้ามีอีกสามสี่ตัวเลย อืมไหนขอยิงไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นมันเห็นมันเห็นหลบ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 โอ้โหยิงสวนมาเลย อย่างนี้ต้องเจอพลังของ laser beam ไม่จีเข้าไป โอ้โหเสียดายหมดไวไปหน่อยไม่เป็นไรฮะยิงต่อเลย นี่ตาย ยืน เอ เอฟ เค แบบนี้ก็เสร็จพี่ดีน้อง นี่ต่อยเลยปุ๊บปุ๊บชุดไอรอนแมนถึงกับกระจาย ตายไหมน่ะเอ้ยเอาไม่ตายเหรอนึกว่าตายแล้ว ไม่ไม่ไม่อืมเรียบร้อย เดี๋ยวไอ้นี่ยุ่งอะไรฮะ ยุ่งอะไรคนเขากำลังสู้กันอยู่ อย่าเพิ่งมาเผือกตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมันพ่นไฟใส่เราเลยตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ต้องจัดการนะอืมเรียบร้อย ตายตายไหมน่ะ เอ้ายังไม่ตายเหรอ เดี๋ยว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 ผมนึกว่ามันตายแล้วอ้าวเราตายแทน ก็คือเศษชิ้นส่วนที่กระเด็นออกมาเมื่อกี้ไม่ใช่ของมันฮะ แต่เป็นของเรา อ่าดูเหมือนว่าภารกิจจัดการ player สามคนของเราจะเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ แล้วได้เงินรางวัลมา สามพัน บาทด้วย เหลือภารกิจสุดท้ายนั่นก็คือ ให้เราไปเคาะต้นไม้ ซึ่งเราทำมาแล้วสามครั้งเหรอ ไปเผลอทำตอนไหนอะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเข้าป่าเลยแล้วกัน Sonic Boom นี่ มันบอกให้เราเคาะต้นไม้ทำไงวะงี้เหรอชกต้นไม้งี้เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ต้องทำไงอะ อ๋อต้องบินชนเหรอโอเคฮะเราต้องบินชนต้นไม้ให้ต้นไม้มันล้ม คือต่อยไม่ได้นะ ต้องบินชนอย่างเดียว แล้วยิงได้ปะ เฮ้ยยิงไม่ได้ยิงไม่เข้าเลยอะ เราต้องบินชนอย่างเดียวฮะ น่าจะครบแล้วนะหลังจากที่เราเอาหัวโหม่งต้นไม้มาอย่างเยอะ อืมคุ้มไหมเนี่ยเอาหัวไปโหม่งกับต้นไม้ได้มา สองพันห้าร้อย และดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะสามารถซื้อปืนไฟได้แล้วนะนี่ซื้อเลยครับไม่รอช้าชอบก็จัดประหยัดทำไม ไหนดูซิว่าปืนไฟมันจะเป็นยังไงขอลองไอ้นี่เลยเอ้ยโอ้เผาเผา โอ้คือมันคล้ายๆกับ laser beam เลยฮะ แต่ระยะยิงมันสั้นกว่า โอเคแล้วหลังจากนี้เนี่ยผมจะมุ่งฟาร์มเงินอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไปสุ่มสูตรของเซตราคา สามหมื่น ตอนนี้เก็บได้ แปดพัน แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันยาวๆเลย
Two thousand years later.
โอเค ตอนนี้เงินของเราก็ครบ สามหมื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ยังเหนื่อยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย กว่าจะได้ สามหมื่นอะ ดูซิว่ามันจะคุ้มกับที่เราเหนื่อยไปไหม เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับ มา เฮ้ย เฮ้ย ได้ตัวอะไรอะ อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไอรอนแมนหย่อย <laughs> ทำไมเป็นสภาพนี้อะโอ้ไม่เท่เลยอะ ไม่คุ้มกับสามหมื่นที่เสียไปเลยทุกคน อะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะ ผู้บุกลุกบึง <laughs> มันเป็นชุดพรางเหรอ โอ้โห
Aboard, Captain.
หย่อยทั้งตัวเลย
All systems online.
อะไรวะเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ย skill มันเยอะมากๆเลยนะ แต่ผมคงซื้อไม่ไหว เงินน้อยไง ยิ่งเราไม่ได้เติมด้วยสายฟรี เดี๋ยวผมไปโฟกัสกับการเปิดกล่องสุ่มอันสุดท้ายดีกว่า ไอ้ที่ราคาถึงแสนบาทอะเออ แต่ดูทรงแล้วน่าจะต้องใช้เวลาฟาร์มโคตรเยอะ แล้วเราก็จะใช้ไอรอนหย่อยนี่แหละในการหาเงิน ถ้ามีเงินเติม Robux นี่ไม่ต้องเหนื่อยฟาร์มเลยเนี่ย แต่นั่นแหละครับ มันเป็นธรรมดาของสายฟรีอย่างเรา ต้องอดทนกันไป เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มา ยิงยิงยิง ไม่ไม่เฮ้ย เดี๋ยวนะ สุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ เดี๋ยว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  เฮ้ย อะไรวะ ทหารเหรอ เดี๋ยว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 ขอจัดการในพวกนี้ก่อน คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนว่าจะเป็นชุดสูทนะครับเมื่อกี้ ขออนุญาตเบิ่งหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวถอดชุดนี้ออกก่อน ไหนดูซิว่ามันคือชุดอะไรเอ่ย เออ ชุดทหารเหรอ เฮ้ย ไหนดูซิ เป็นยังไง
Welcome aboard, Captain.
เดี๋ยวนะ
All systems online.
ก็คือเป็นชุดทหารธรรมดา แต่เรายังใช้พลังของไอรอนแมนได้ฮะ เออ ทำไปเล่นไปเจ๋งเหมือนกันนะ แล้วตอนนี้เรามีเงินครบหนึ่งแสนแล้วนี่หว่า อย่างนี้ต้องรีบกลับฐานไปสุ่มสูตรใหม่ เออว่าแต่ชุดทหารนี้มันเปิดหน้ากากได้ไหมอะ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดชุดทหารนี้ออกก่อนนะ เอ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ถอด ถอดงี้เลยเหรอ แล้วชุดเสื้อผ้าเราหายไปไหนแล้วเนี่ย โอเคช่างมันครับ เรามาสุ่มแบบล่อนจ้อนอย่างนี้แหละ เผื่อได้ของดีไง ดูซิว่าหนึ่งแสนบาทของเราจะคุ้มค่าหรือเปล่า กดเลย ขอสีแร่ๆนะ ที่ไม่ใช่สีฟ้า เฮ้ย สีทอง สีอะไร ได้สีทองปะเฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ้าว โอ้โห ได้ชุดอะไรเนี่ย เหมือนจะได้ชุดสีฟ้าโอ้โห ไม่แลเลยอ่ะ คือสีฟ้านี่เป็นเป็นชุดที่อยู่ในโซนต่ำสุดของเซ็ตหนึ่งแสนบาทเลย ทำไมเราไม่โชคดีเลยวะ คือที่ผมอยากได้ตัวที่มันดีกว่านี้ก็เพราะว่ามันจะได้มี skill ติดชุดมาด้วยไง คือพวกชุดสีม่วงสีทองสีแดงเนี่ยจะมี skill ติดตัวกันทุกชุดเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอลองใส่ดูหน่อยแล้วกันครับ จะดูว่ามันเท่บ้างไหม คือถ้ามันเท่มันก็ยังดี ถึงจะไม่มี skill ติดตัวก็เหอะ
But nowhere to go.
อืม
Just kidding, adventure awaits.
ไม่มีความเท่เลย